ร่วมสนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ
เราเองก็ได้ไปที่ลุมพินีก็ย้อนกลับมากลายเป็นที่ประสูติเพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นอินเดียใช่ไหมคะแต่ว่ามีการแยกกันตอนนี้ก็อยู่ในเนปาลซึ่งคนเนปาลเนี่ยก็จะภาคภูมิใจมากว่าสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ที่เนปาลนะคะที่นี่ก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วยซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยก็ได้มีการปักเสาไว้นะคะก็เราก็เรียกว่าเสาอโศกซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นการตามรอยพระพุทธองค์นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องทางศาสนาอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์ด้วยซึ่งมีทางอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมนะคะเป็นผู้ที่ขุดค้นพบแล้วก็ได้มีการตามรอยพระถังซัมจั๋งซึ่งเคยเขียนบันทึกไว้รวมถึงมีพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยค่ะก็มีการไปขุดพบต่างๆเพราะฉะนั้นเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ในสถานที่ที่สองที่เราไปนะคะก็คือมหาเจดีย์พุทธคยาสำหรับพุทธคยานะคะสถานที่นี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะก็ถือว่าเป็นที่กำเนิดของพระพุทธค่ะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้ที่นั่นก็เกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมานะคะ ในตอนแรกเนี่ยเราไปในช่วงกลางคืนก่อนนะคะซึ่งก็ได้สิ่งที่เห็นในตอนแรกเนี่ยก็คือว่าความงดงามค่ะของมหาเจดีย์พุทธคยาค่ะและสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าก่อสร้างขึ้นมาลอยๆเพราะว่าทางท่านววชิรเมธีเนี่ยท่านได้อธิบายไว้นะคะว่ามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือทางอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมค่ะได้มีการจดบันทึกในสมัยที่เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะคะได้มีการขุดค้นพบนะคะและยังมีหนังสือดิฉันก็ได้ซื้อหนังสือมานะคะและได้ถวายทางพระอาจารย์ววชิรเมธีด้วยเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการค้นพบตรงนี้นะคะต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เนี่ยเป็นเหมือนกับรุ่นที่สี่อะค่ะที่ได้สืบทอดมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้ใต้ต้นโพนี้จริงๆนะคะซึ่งก็มีหลักฐานนะคะทางประวัติศาสตร์ สิ่งที่รู้สึกนะคะเมื่อเข้าไปถึงเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดพุทธศาสนาขึ้นในโลกนี้นะคะไม่ใช่ในประเทศไทยแต่ว่าเป็นในโลกนี้นะคะสถานที่ที่เราไปต่อไปนะคะก็คือป่าอิสิปตนะมฤคทายวันค่ะได้ยินตั้งแต่สมัยเด็กๆเวลาเรียนพระพุทธประวัตินะคะ สำหรับป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นที่กำเนิดหนึ่งในสามพระรัตนตรัยนะคะก็คือพระธรรมค่ะเพราะว่าเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าได้มีการแสดงปฐมเทศนาเป็นที่แรกค่ะโดยที่ปฐมเทศนาแรกก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะซึ่งหลายๆคนก็ยังมีการสวดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เส้นทางต่อไปนะคะก็คือจากเมืองพาราณสีไปกุสินารานะคะซึ่งระยะทางแค่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรค่ะใช้เวลา เก้า ชั่วโมงกว่าสถานที่ที่เราไปที่นี้นะคะก็คือสถานที่เป็นเรียกว่าปรินิพพานสถูปค่ะเชื่อไหมคะท่านผู้ชมบางคนบอกว่าเรื่องของความปิติเนี่ยค่ะจะเกิดเมื่อและจะมีน้ำตาไหลอะไรเงี้ยแต่เมื่อเราเข้าไปในสถูปนะคะก็ได้เห็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้าซึ่งเหมือนกับเป็นรูปปั้นนอนเนี่ยนะคะก็คือเมื่อท่านจะปรินิพพานแล้วเนี่ยนะคะความรู้สึกบอกไม่ถูกค่ะแล้วก็ ท่านววชิรเมธีเนี่ยท่านก็จะได้นำสวดนะคะอธิษฐานจิตแล้วก็รวมถึงว่าได้ถวายผ้าห่มองค์ท่านนะคะแต่ดิฉันเนี่ยค่ะทั้งน้ำตาไหลทั้งสะอื้นเล็กน้อยนะคะก็เป็นสิ่งที่เกิดจากข้างในไม่ได้รู้สึกเศร้าเสียใจอะไรแต่เป็นสิ่งที่เป็นที่เดียวที่ไปแล้วก็มีอาการนี้และที่นั่นเนี่ยก็มีความรู้สึกซึมซับมากก็อาจจะเป็นที่สุดท้ายที่พระพุทธเจ้าท่านได้ สละนะคะได้ละสังขารไปอย่างที่นี้นะคะ
เสียดายอีกแล้วครับ ไม่ได้ไปอีกแล้ว
ใช่
<chuckles> แต่ครั้งนี้เสียดายจริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งใจว่าวันหนึ่งในชีวิตจะต้องไปให้ได้
ค่ะ ปีหน้าปีหน้าไปด้วยกันเพราะว่าคือที่อินเดียเนี่ยค่ะ
ครับ เอาปีหน้าเลยเลยครับ <chuckles>
สิ่งหนึ่งที่ เหมือนกับเป็นการสร้างรายได้ด้วยก็คือว่าการท่องเที่ยวเชิงศาสนานะคะแต่ว่าจะมีฤดูกาลก็คือประมาณตุลาคมจนถึงมีนาคมเพราะว่าอากาศดีถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะมากในวันนี้เนี่ยค่ะก็ครบถ้วนนะคะแล้วก็ได้พาท่านผู้ชมไปทัวร์บุญด้วยนะคะก็คิดว่าเราสองคนคงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับ อืม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาจะได้ร่วมสนุกในรายการแล้วนะคะ เพียงโทรเข้ามา สิบ สายแรก รับพวงกุญแจพระพุทธเมตตาจากอินเดียไปเลยค่ะ